มีคนตาดีเข้าแล้วไงครับ เจอข้อมูลหลุดของ VIVO V50 Pro บน Geekbench ที่ใช้ชิป Dimensity 9300 Plus ครับ เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาใช่ไหมครับ VIVO ได้ทำการเปิดตัว VIVO V50 ในประเทศไทยที่ผ่านมาใช่ไหมครับ แม้กระทั่งตอนนี้ก็ยังไม่มีวี่แววของ VIVO V50 Pro เลย ซึ่งตอนนี้ครับล่าสุดมีคนตาดีมากๆครับ ไปเจอข้อมูลหลุดของ VIVO บน Geekbench ครับ ซึ่งยังไม่ทราบรุ่นว่าตัวไหนแต่คาดการณ์ว่าจะเป็นตัว VIVO V50 Pro ครับ
จากข้อมูล Geekbench ดังกล่าวนะครับระบุว่า VIVO ตัวนี้ครับจะใช้โมเดล V2504 ครับซึ่งทำคะแนน Single Core ครับถึง 1,178 คะแนน แล้วก็ Multi Core เนี่ยถึง 4,089 คะแนนครับ แล้วก็เรื่องชิปครับ รุ่นนี้จะใช้รหัสเป็น MT6989 ครับ ซึ่งจะเชื่อมโยงถึงชิป Dimensity 9300 หรือ Dimensity 9300 Plus นั่นเองครับ แต่คะแนนความเร็วของ CPU ครับที่ระบุอยู่ที่ 3.4 GHz ซึ่งเป็นไปได้ว่าจะเป็น Dimensity 9300 Plus นั่นเองครับ พร้อมกับแรมขนาด8 GB แล้วก็ระบบปฏิบัติการเนี่ยเป็น Android เวอร์ชัน15 ครับ ซึ่งถ้าหากเราอ้างอิงข้อมูลจาก VIVO V40 Pro ที่เปิดในประเทศไทยไปนะครับ จากฝั่งที่ขายประเทศจีนเนี่ยจะใช้ชื่อว่า VIVO S19 Pro ครับ ซึ่งถ้ามาขายไทยเนี่ยจะเปลี่ยนเป็น VIVO V40 Pro ครับ ก็จะเหมือนกับ VIVO V50 Pro ครับ ที่จะดัดแปลงชื่อมาจาก VIVO S20 Pro ที่เปิดตัวในประเทศจีน ที่ใช้ชิป Dimensity 9300 Plus ที่จะออกวางขายทั่วโลกและก็ประเทศไทยด้วยครับ สเปคของ VIVO S20 Pro ที่ขายในประเทศจีนนะครับ ก็จะเป็นหน้าจอครับ AMOLED ครับ 6.67 นิ้ว ความละเอียดหน้าจอเนี่ย 1.5K ค่า refresh 120 Hz ชิป Dimensity 9300 Plus ครับ แรม 12 แล้วก็ 16 กิก ส่วนROMเนี่ย 256 และ 512 ครับ กล้องหลัง 3 ตัวครับ เลนส์หลัก 50 ล้านพิกเซล ค่า f อยู่ที่ 1.88 ครับ เซ็นเซอร์ใช้เป็น Sony IMX 921 ครับ กล้องที่ 2 ครับ เป็นเลนส์ Ultra Wide 50 ล้านพิกเซล ค่า f อยู่ที่ 2.05 กล้องที่ 3 ครับ เป็นเลนส์ Telephoto ครับ ความละเอียดอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์เป็น Sony IMX 882 ส่วนกล้องหน้าเนี่ยให้มาที่ 50 ล้านพิกเซล เป็น Auto Focus ครับ ระบบเสียงเป็นลำโพงคู่แบบสเตอริโอครับ แบตเตอรี่อยู่ที่ 5,500 มิลลิแอมป์มาพร้อมกับชาร์จไวถึง 90 วัตต์ครับ การเชื่อมต่อตัวนี้รองรับ 5G Wi-Fi 7 Bluetooth 5.4 มี NFC ครับ แล้วก็สแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอของตัวเครื่องครับ ระบบปฏิบัติการตัวนี้เป็น Android เวอร์ชัน15 ครับ
สำหรับใครที่รอ VIVO V50 Pro อยู่นะครับ ก็อดใจรอกันอีกสักพักหนึ่งนะครับ ผมคิดว่าน่าจะมาในเร็วๆนี้แน่นอนครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผม SpecIT ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย